สวัสดีค่ะ ชื่อจีระศักดิ์ การะเกต จะมาอธิบายการบันทึกรายการค้า วันที่ 11 มกรานะคะ เป็นการออกใบเสร็จรับเงินเพื่อชำระ Invoice ขายเลขที่อ้างอิง SI 0001/00002 จากบริษัทกิจเจริญไทย จำกัด ได้รับเช็คเลขที่ 8829817 จากธนาคารไทยพาณิชย์สาขานครปฐม ลงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2558 รับชำระเต็มจำนวน ไปที่เมนูฝั่งซ้ายมือนะคะ ระบบลูกหนี้และวิเคราะห์หนี้ค่ะ กด Workflow ค่ะ ใบเสร็จสินค้าค่ะ กดตกลงค่ะ กดเพิ่มค่ะ เลขที่นะคะ 06 ตัวค่ะ แล้วก็ 2 กด Enter ค่ะ เลขที่อ้างอิงนะคะ RI 03 ตัว แล้วก็ 1 ค่ะ ทับ 06 ตัวแล้วก็ 2 ค่ะ กด Enter ค่ะ วันที่นะคะ วันที่ 11 ค่ะ เดือนมกราค่ะ 58 ค่ะ กด Enter ค่ะ รหัสลูกค้านะคะ ใส่จุดค่ะ Enter ค่ะ เลือกบริษัทกิจเจริญไทยนะคะ C01 ค่ะ กดตกลงค่ะ Enter ค่ะ ไทยนะคะ ใส่จุดค่ะ Enter ค่ะ ออกใบเสร็จนะคะ SI ค่ะ กดเลือกค่ะ เล่มนะคะ ใส่จุดค่ะ Enter ค่ะ ขายเชื่อสินค้านะคะ เลือกค่ะ เล่มที่ค่ะ ใส่จุดค่ะ Enter ค่ะ เลือกเลขที่ 0 4 ตัวแล้วก็ 2 นะคะ จะปรากฏยอดจำนวน 53,500 บาทค่ะ กดรายการรับค่ะ ขอโทษค่ะ จากนั้นกด F10 เพื่อบันทึกค่ะ จะปรากฏยอดบัญชีอัตโนมัตินะคะ เงินสดฝั่งเดบิตค่ะ 53,500 บาท ฝั่งเครดิตค่ะ ลูกหนี้การค้า 53,500 บาท กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ กดพิมพ์ค่ะ เลือก RI01K2 นะคะ ใบเสร็จรับเงินค่าสินค้าค่ะ กดโอเคค่ะ พิมพ์เฉพาะใบเสร็จตัดใบส่งของเต็มค่ะ จะปรากฏใบเสร็จนะคะ ที่ยอด 53,500 ค่ะ กดพิมพ์ได้เลยค่ะ